ชาวเขมรเดือด รัฐบาลหลอกขายฝันจะเป็นประเทศที่ร่ำรวย แต่ในความเป็นจริง ประชาชนเบียดแย่งเงินบริจาคจนเหยียบกันเสียชีวิตถึง 4 ราย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นข่าวเศร้าของชาวเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง ซึ่งผมขอออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้มีเจตนาจะมาซ้ำเติมครอบครัวของผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทางสื่อใหญ่อย่าง RFI ขแมรายงานว่า เสียชีวิต 4 คน บาดเจ็บ 5 คน จากการเบียดแทรกรับเงินอั่งเปาตรุษจีน ท่านออกยาโศกกง มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด 4 ราย และอีก 5 รายอยู่ในขั้นโคม่า รักษาตัวอยู่ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล หลังเบียดแทรกกันรับอั่งเปาจากฮอนโซกง เมื่อเช้าวันที่ 23 มกราคม 2025 หน้าบ้านของฮอนโซกง ที่เมืองคอนเปน กรุงพนมเปญ ตามที่นายขวงเสง ผู้ว่าการคณะกรรมการผู้ว่ากรุงพนมเปญให้สัมภาษณ์กับ RFI ก่อนหน้านี้ว่า เจ้าหน้าที่หลักของเมืองยังไม่ได้คิดดำเนินการเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขณะที่มีการเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสาหัสเข้าโรงพยาบาลแล้ว เจ้าหน้าที่มีการประกาศให้เลิกการชุมนุมรอรับอั่งเปาทันทีที่บริเวณหน้าบ้านโซกง ซึ่งทุกๆปีท่านสวโซกงนั้นที่รู้จักกันดีในฐานะเศรษฐีพันล้านที่มีธุรกิจใหญ่ในกัมพูชา มักจะแจกเงินอั่งเปาในช่วงตรุษจีนที่จะถึงนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือยังแจกไม่จบด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามีชาวเขมรที่ไปรอเนี่ยเบียดเสียดยัดเยียดกันจนเหยียบกันตายไปแล้วถึง 4 คน และมีอาการสาหัส 5 คนด้วยกัน เหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนที่สุดว่า สภาวะเศรษฐกิจในครัวเรือนของประชาชนชาวกัมพูชานั้น อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เพียงใด เพราะถ้าพอจะมีกินอยู่บ้าง คงจะไม่พากันคาดหวังกับเงินบริจาคขนาดนี้ คิดง่ายๆนะครับว่าถ้าพอมีอยู่บ้างเนี่ย เห็นคนเยอะขนาดนี้ก็คงจะหันหลังกลับไม่ปักหลักเบียดเสียดกันจนมีคนตาย หรืออย่างน้อยๆ ถ้าประชาชนเหล่านั้นพอจะมีงานทำคงไม่เลือกที่จะเสียเวลานั่งรอ เพราะเงินแจกเองผมว่าก็ไม่น่าจะเยอะอะไรนะครับ ไม่น่าจะเกินค่าแรงขั้นต่ำเป็น 10 เท่าร้อยเท่า จนต้องเอาเวลางานมานั่งรอขนาดนั้น ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจึงทำให้เห็นภาพความเป็นจริงที่ชัดเจนมากว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีเงินและไม่มีงาน จึงไปรอรับเงินบริจาคกันเป็นจำนวนมาก จนถึงขั้นเหยียบกันตาย และภาพที่ชัดเจนนี้นะครับมันก็ฉายกลับไปยังรัฐบาลทำให้เห็นด้วยว่า สิ่งที่รัฐบาลพูดไว้แต่ละอย่างมันไม่มีความจริงอยู่เลย อย่างเช่นบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวเยอะขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้น คนเขมรก็จะรวยขึ้น ก็ไม่จริง รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานบอกว่าคนเขมรจะมีงานทำ 99% ก็ไม่จริง ตระกูลฮุนประกาศว่าประเทศจะหลุดพ้นจากความจนในปี 2025 ซึ่งมันก็คือปีนี้ ก็ยิ่งไม่เห็นเขาว่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลย ดังนั้นนะครับเมื่อเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยจึงทำให้ประชาชนชาวเขมรตาสว่าง และก็ออกอาการเดือดไม่น้อยเลยทีเดียว เราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนของพวกเขากันครับ คนแรกบอกว่า ได้ข่าวว่าจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย มีงานทำ 99% เป็นยังไงล่ะ คนต่อมาบอกว่า หมอดูสมองไก่บอกว่ากำลังจะพ้นจากเวรกรรม ออกจากการเป็นประเทศที่พัฒนาน้อย พร้อมเป็นประเทศที่ร่ำรวยแล้ว เฮ้อ คนเขมรซวยจริงๆ คนต่อมาบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับเพื่อนร่วมชาติของฉัน เพียงเพราะของขวัญเล็กๆน้อยๆ ซึ่งบ่งบอกว่าพวกเขาจนจริงๆ จึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คนต่อมาบอกว่า ชาวเขมรกำลังรอรับเงินอั่งเปาจากจีนและเวียดนาม ภาพนี้ทำให้ผมนึกถึงสมัยสยามที่ชาวสยามโยนเงินลงไปในป่าไผ่ อย่างไรก็ตาม โปรดร่วมกันไว้อาลัยให้กับชาวเขมรที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์อั่งเปา เศร้าใจมากครับ คนต่อมาบอกว่า เขมรเอ้ย ฝรั่งเศสบอกไว้ไม่มีผิด เขมรเราเป็นชาติที่โง่เขลา เวียดนามเป็นชาติที่ฉลาด คนต่อมาบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าชาติเขมรจะล้มเหลวขนาดนี้ ท่านต่อมาบอกว่า ชาวเขมรของฉันน่าสงสารมาก เขมรมีเจ้าหน้าที่เกือบ 3,000 คน ผู้ทรงเกียรติเกือบ 2,000 คน และที่ปรึกษาประมาณ 5,000 คน มีช่องทีวีออกอากาศเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจทุกภาคส่วนมากกว่า 50 ช่อง ฉันไม่เข้าใจเลยนะครับ คนต่อมาบอกว่า เกิดจากอะไร กำลังจะหลุดพ้นจากความจนแท้ๆ แต่มันเกิดขึ้นอีกแล้ว หายนะทางเศรษฐกิจของจริง คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า สิ่งนี้ยืนยันว่ากัมพูชากำลังจะหลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่ยากจน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย ช็อกเกินคำบรรยาย กัมพูชาที่ยิ่งใหญ่ของฉัน เมื่อไหร่ผู้นำจะเปิดใจยอมรับความจริง คนต่อมาบอกว่า ผู้คนเหยียบกันตายกลางกรุง เพราะการแย่งของขวัญเหรอ เห็นได้ชัดว่าคนเมืองบางคนจนถึงขนาดที่เอาชีวิตไปแลกของขวัญ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นชุดนี้นะครับของชาวเขมร2คน คนแรกบอกว่าอยากได้เงินแต่ไม่รู้จะหางานทำยังไงไปต่อแถวรับอั่งเปาจนมีคนตายจากนั้นมีอีกคนเข้ามาบอกว่าบางคนจนและหางานทำไม่ได้ถ้ามีชีวิตที่ดีใครอยากไปตายคนจนๆอย่างเราผิดเสมอโอเคฉันยอมแพ้ จากนั้นคนแรกก็เข้ามาบอกอีกว่า กูก็จนนะแต่จนแบบมีความคิดรู้จักทำงานไม่ใช่นั่งบอกแต่ว่าจน และอีกคนก็มาปิดท้ายว่า เข้าใจความว่าจนและหางานไม่ได้ไหมเงินหมื่นสำหรับคุณก็แค่ค่ากาแฟแก้วเดียวแต่สำหรับคนจนซื้อข้าวได้ 3-4 วัน อวดว่าตัวเองจนแต่ดันพูดดูถูกคนจนนะครับ จากคอมเมนต์ชุดสุดท้ายเราก็จะได้รู้ว่าเงินอั่งเปาที่ทำให้ชาวเขมรเนี่ยไปเบียดเสียดกันรอจนถึงขั้นมีคนเสียชีวิตเป็นเงินแค่ 10,000 เรียวหรือก็เกือบเกือบ100 บาทเท่านั้นเองนะครับและที่เขาบอกว่ามันน่าละอายเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นอั่งเปาซึ่งเป็นธรรมเนียมจีนและพวกเขาก็มักจะบอกเสมอว่าจีนนั้นเป็นบรรพบุรุษของพวกอาเซียม แถมคนที่แจกนะครับยังเป็นชาวเวียดนามอีกต่างหากมันจึงน่าละอายที่ชาวเขมรไปแย่งเศษเงินจากคนเหล่านี้จนถึงขั้นเอาชีวิตไปทิ้งนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่บอกว่าคิดถึงตอนสยามโปรยเงินในป่าไผ่อันนี้สำหรับใครที่สงสัยขอเล่าสั้นๆว่าครั้งหนึ่งกองทัพพระนเรศวรเนี่ยยกทัพไปตีเมืองละแวกแต่ไม่สามารถตีให้แตกได้ในครั้งแรกเพราะว่ามีป่าไผ่เป็นปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่งนะครับแต่ด้วยพระปรีชาสามารถจึงสั่งให้ทหารนั้นระดมยิงกระสุนเงินเข้าไปในบริเวณป่าไผ่จากนั้นก็ส่งยกทัพกลับ พอทหารเขมรเห็นว่าสยามถอยทัพจึงพากันออกมาตัดต้นไผ่เพื่อหาเศษกระสุนเงินจนป่าไผ่โล่งเตียนและก็ถูกตีแตกอย่างง่ายดายนั่นแหละครับ นี่ก็คือคอมเมนต์และก็ความหมายที่แฝงอยู่ในคอมเมนต์ของชาวเขมรนะครับหลังจากที่ได้เห็นเหตุการณ์สลดดังกล่าว เชื่อว่าพวกเขาคงจะพากันตาสว่างขึ้นเยอะเลยแหละครับ และก็คงจะส่งผลต่อเครดิตของรัฐบาลตระกูลฮุนไม่น้อยเลยทีเดียว และถ้าหากรัฐบาลจะจัดการกับปัญหานี้ทางที่ดีที่สุดก็คงต้องทำให้ประชาชนรวยตามที่โมเอาไว้แต่จะทำยังไงจะทำได้ไหมและถ้าทำไม่ได้กระแสความไม่พอใจของชาวเขมรจะลุกลามหรือเปล่าคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้และท้ายที่สุดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะครับ ทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ